สวัสดีครับพบกับรายการสายตรงอินไซด์นะครับวันนี้เราจะมาเจาะอนาคตเจาะลึกถึงเรื่องราวนะเรียกว่าถือเป็นหุ้นน้องใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นนั่นคือตัวของ RT เองนะเรียกว่าเข้ามาวันแรกก็โดนจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะเรียกว่า ด้วยผลพวงจากที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าหุ้น IPO หลายๆตัวเนี่ยว่าเข้ามาเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะในส่วนของ RT ก็พลอยฟ้าพลอยฝนโดนหางเลขกันไปด้วยนะครับซึ่งตรงจุดนี้ต้อง ในเรื่องของหมากเกมหุ้นก็ต้องว่ากันไปแต่ว่าเรามาคุยในเรื่องของธุรกิจกันดีกว่าว่าเอ๊ะหลังจากที่ RT เขาเข้ามา อยู่ในตลาดหุ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะก้าวเดินอย่างไร เคลื่อนไหวทางธุรกิจไปทิศทางไหนอนาคตอยู่ตรงจุดไหนผมเชื่อว่าตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่ทำให้แบบว่า ผลักดันทำให้ตัวของราคาหุ้นเนี่ยนะเข้าสู่โหมดของพื้นฐานที่แท้จริงนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะต่อสายไปพูดคุยกับคุณ ชวลิตนะถนอมถิ่นนะประธานเจ้าที่บริหารนะเรียกว่าถือเป็นผู้บริหารของ RT เดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงคุณชวลิตสักครู่ครับผม
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณชวลิตครับนี่คือรายการสายตรงอินไซด์นะครับเมื่อครู่นี้ผมได้ เกริ่นไปแล้วนะฮะเกี่ยวกับตัวของ RT เองนะอยากให้ทางคุณชวลิตแนะนำตัวเองหน่อยครับว่าแล้วก็บอกที่ว่าRT เนี่ยทำธุรกิจอะไรครับผมแบบคร่าวๆครับ
ได้ครับ สวัสดีครับผมชวลิตถนอมจิตนะครับเป็นCEO ของบริษัทไลท์เทลิกนะครับธุรกิจที่เราทำ ก็คือ เป็นงานอุโมงค์นะครับก่อสร้างอุโมงค์แล้วก็งานเขื่อนนะครับงานโรงไฟฟ้าพลังน้ำเป็นงาน pipe jacking เอาสายไฟฟ้าลงใต้ดินและงานอื่นๆที่ต้องใช้ความชำนาญพิเศษอย่างเช่นงานอัดฉีดน้ำปูนงานเจาะสำรวจธรณีวิทยา งาน slope protection นะครับงานของกรมทางที่เวลาไหล slope พังเนี่ยเราต้องไปในหน้าฝนเนี่ยหน้าแล้งต้องเข้าไปทำนะครับแล้วก็ยังมีงานที่ใช้ ตักขนหินโดยวิธีไม่ใช้วัตถุระเบิดนะครับตลอดจนงานก่อสร้างสะพานงานสร้างถนนและงานวางรางรถไฟนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นงานอื่นๆนะครับ
เห็นว่าเราตัวเมนหลักๆที่แบบว่าถ้าจะจดจำตัว RT ได้ก็คืองานของอุโมงค์ใช่ไหมครับตรงจุดนี้ครับ
ถูกต้องครับครับ เพราะ RT ก็แปลว่า right tunneling เวลาพูด right นี่แปลว่ายกหัวนิ้วมือขึ้นแปลว่า right tunneling แปลว่า ผู้เชี่ยวชาญการทำอุโมงค์ 70% ของรายได้เป็นงานอุโมงค์ครับ ฮัลโหล
เออครับผมเรียกว่า 70% ของ RT เองเนี่ยคือรายได้จากงานอุโมงค์พูดงานคุงงานขุดตรงจุดนี้
ถูกต้องครับครับ
ครับผมคู่แข่งเองในตลาด ในบ้านเราเองเนี่ยถือว่ามีเยอะไหมครับคุณชวลิตครับ
คู่แข่งก็มี 3-4 รายนะครับส่วนใหญ่จะเป็น คือจะเป็นบริษัทที่เป็น General Contractor ที่ทำทุกอย่างนะครับเมื่อก่อนนะเขาไม่ได้ทำงานอุโมงค์แต่ตอนหลังนี่เขาจะหันมา ทำงานอุโมงค์เนื่องจากว่าโครงการมันใหญ่ขึ้นแต่เมื่อก่อนนี่มีเรารายเดียวนะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญรายเดียวที่ทำงานอุโมงค์นะครับ
ครับผม
นะฮะ
ตอนนี้ก็มีคู่แข่งอยู่ 2-3 รายใช่ไหมตรงจุดนี้
ใช่ครับใช่ครับครับ
ครับผม พอพูดถึงเรื่องของงานอุโมงค์ซึ่งถือว่าเป็นเราถือว่าเป็นผู้ชำนาญเป็นผู้เชี่ยวชาญตลาดงานอุโมงค์ในประเทศไทยนะต้องบอกเลยว่าผมเชื่อว่าคนก็คงไม่มันคงมีไม่กี่อุโมงค์หรอกบ้างในประเทศไทยงานไม่น่าจะเยอะในจริงๆแล้วคุณชวลิตเป็นอย่างนั้นไหมครับตรงจุดนี้ฮะ
ถูกต้องครับ20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานอุโมงค์มาทุกปีแล้วมันมีงานอุโมงค์ต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผม เป็นงานอุโมงค์ที่มีความต่อเนื่องแล้วมันจะต่อเนื่องอีกยาวนานแค่ไหนครับคุณชวลิตครับ
ก็ประมาณคืออย่างน้อย ยาวที่สุดก็คือ3 ปีนะ3 ปีเป็นหนึ่งสัญญา3 ปี1 ปีหนึ่งสัญญาต่อเนื่องจนปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังทำงานอยู่อุโมงค์อยู่3สัญญานะครับปัจจุบันนี้คืออุโมงค์แม่แตงแม่งัดนะครับมูลค่าประมาณ 2,800 ล้านนี่เป็นอุโมงค์อย่างเดียว
ครับผม
แล้วอุโมงค์งานที่2ก็คืออุโมงค์รถไฟทางคู่ที่โครงการมาบกระเบาจิระ โครงการประมาณ9,000 ล้านแต่ว่าเราไปจอยเวนเจอร์กับ ITD นะครับในส่วนของเราเองนี่ประมาณ 3,000 ล้านนะครับแล้วก็โครงการที่3ก็คือโครงการที่เขมรนะครับเป็นโครงการอุโมงค์
อืม
ส่งน้ำของ ชลประทานเขมรที่เราทำร่วมกับ โคริยองของเกาหลีครับ
โอ
นะครับ
้ โอ้ถือว่าเราก็จับมือกับระดับอินเตอร์เหมือนกันนะพูดง่ายๆนะฮะตัวของ RT เอง
ถูกต้องครับครับ
ครับผมนะเรียกว่า
แล้วก็อนาคตนะผมพูดถึงนิดนึงอนาคตอย่างงานในโครงการรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเนี่ยจะมีงานอุโมงค์ ออกมาประมาณ 20,000 ล้านนะครับเฉพาะงานอุโมงค์นะฮะยังไม่รวมงานรางแต่ว่าถ้าไปรวมที่รวมโครงการทั้งหมดเนี่ยประมาณ
อืม
72,000 ล้านนะครับ
อ๋อแต่อ๋อ72,000แต่เป็นงานอุโมงค์นี่ถึง20,000 ล้านบาทใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับครับประมาณนั้นครับ
เขาจะเปิดประมูลช่วงไหนครับคุณชวลิตครับ
ตอนนี้กำลังรอ TOR คาดว่า TOR ที่ออกภายในสิ้นปีนี้แหละครับคงจะเปิดประมูลก็ประมาณต้นเดือนต้นปีหน้าครับนะ
ครับผมโอ้โหไซส์มูลค่าค่อนข้างเยอะต้องบอกโอ้20,000 ล้านเนี่ย เราจะทำคนเดียวเนี่ย ไหวหรือฮะหรือว่าเราหวังประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ของ20,000 ล้านครับคุณชวลิตครับ
คืออย่างนี้ครับก็คือมันมีทั้งหมด อุโมงค์ประมาณ20 กิโลมันทำคนเดียวคงไม่ไหวแล้วครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยเราตาม record ของเราเนี่ยเวลาประมูลงานเนี่ยเราจะได้ประมาณ 20% นะครับ 20-30% นะครับที่เราจะสามารถประมูลงานมาได้จาก
อืม
ที่ประมูลทั้งหมดนะฮะ
ครับผม อืมก็โอ้โหก็ยังมีรวมอีกเยอะแยะมากมายเรามีโอกาสที่แบบว่าจะมากกว่า 20-30% ของมูลค่างานอุโมงค์ไหมตรงจุดนี้คุณชวลิตครับ
ก็เป็นไปได้ครับก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเราก็ คิดว่า โครงการต่างๆ ทั้ง3สัญญาที่เขาจะเปิดออกมาเนี่ยมันมีอุโมงค์ทั้ง3สัญญานะครับ
อืมครับผม
นะเราก็มีสิทธิ์ที่จะร่วมนะครับฮะต้องรอดู TOR ว่าออกมาอย่างไรนะเราก็มี ที่จะร่วมกับเขาว่าอาจจะเป็นในลักษณะของ เป็น joint venture partner หรือว่าเป็นอะไรต้องดู TOR ก่อนครับนะฮะ
อืมครับผมถ้าเกิดว่า TOR กำหนดว่าให้ต้องเป็นแบบว่า JV นะ ในส่วนของขาของ JV เนี่ยเราก็มีการเตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับตรงจุดนี้คุณชวลิตฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ครับฮะ
ครับผมที่ผ่านมานะฮะตัวของ RT เองที่จับงานอุโมงค์เราไป JV เนี่ยส่วนใหญ่เราไป JV กับประเทศอะไรครับ
อ๋อ JV เนี่ยครับก็เกี่ยวกับบริษัท ICD นะครับของอิตาเลียนไทยครับ
อ๋อ
ฮัลโหล
ครับผมเรียกว่าเราเป็น
ครับ
partner กันมาแบบว่านาน ระยะเวลานี้นานมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็โครงการนี้ก็เพิ่งเป็นมาได้3 ปีครับ3 ปีฮะ
อื
นะโครงการที่มากกว่าบจิระเนี่ย3
ม
ปีแล้วครับ
ครับผม นะฮะ ในแง่ของตัวของผลงานเรื่องของในรอบ9เดือนคุณชวลิตช่วยสรุปหน่อยว่า9เดือนแรกปีนี้ผลประกอบการของ RT นี้เป็นอย่างไรครับ
ครับ ในรอบ9 เดือนนี้เรามี รายได้ทั้งหมดนะฮะประมาณturnover ประมาณ 2,200 ล้านนะครับแล้วก็ มี กำไรอยู่ประมาณ มีกำไรอยู่ ประมาณ205 ล้านนะครับในช่วง9 เดือนนะครับ
ครับผม
ครับ หรือมีnet profit 9.6% ครับ
อืมครับผมเรียกว่ากำไรตัวบรรทัดสุดท้ายนี่เราเติบโตมากขึ้นเทียบกับปีก่อนพูดง่ายๆครับผมในแง่ของภาพรวมทั้งปีแล้วเห็นว่า
ถูกต้องครับ
รายได้ของเราจะ New High ตั้งแต่เราก่อตั้งกิจการมาไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับคุณชวลิตครับ
ก็ถูกต้องครับเพราะว่าตั้งแต่เริ่มก่อสร้างบริษัทมาเนี่ยอันนี้เป็นผลกำไรถือว่าเป็น new high นะครับ new high ที่มาในรอบ20 ปีนะครับ
ครับผม อะไรเป็นแรงผลักดันทำให้แบบเว้ย RT แบบว่าโอ้โหรายได้ นี่แบบว่า New High ในจุดนี้ฮะ
ครับ คืองานทั้งหมดเนี่ย เรามีอุโมงค์อยู่ 70% นะครับ และมีงานอื่นๆที่เป็นงานในส่วนประกอบอื่นอีก 30% นะครับเพราะฉะนั้น profit เนี่ย มันมี profit ในด้านงานอุโมงค์นี่ประมาณ 20% นะครับ
อืมครับผม
ครับ
ครับผมพอพูดถึงเรื่องของ
เพราะฉะนั้น
70% คืองานอุโมงค์อยากให้อธิบายเอ๊ะไอ้30%เนี่ยส่วนที่เหลือนะฮะเรียกว่ามันคืองานอะไรบ้างครับของ
ถูกต้องครับ
RT ครับ
ก็อย่างเช่นงาน pipe jacking นะครับฮัลโหล
ครับผม
งา นเขื่อนงานโรงไฟฟ้านะครับงาน slope protection นะครับ
ครับผม
เป็นต้นครับครับ
อืมครับผมเราวางอนาคตหลังที่ RT เนี่ยเข้าไปอยู่ในตลาดหุ้นแล้วเนี่ยเราวางอนาคตของ RT ไว้ อย่างไรครับในช่วงแบบว่าเอ๊ะว่า2-5 ปีเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนครับคุณชวลิตครับ
คือเรื่องแรกเลยเราคิดว่าเราน่าจะได้รับความเชื่อถือจากตลาดแล้วก็ในวงการมากขึ้นโดยเฉพาะในวงการที่ภาคเอกชนนะครับและเราคิดว่าเราจะสามารถรับงานได้มากขึ้นจากการเข้าตลาดแล้วเนี่ยปกติเรารับงานเพียงแค่ประมาณ 3,000 ล้านเนี่ยเราคิดว่าตัวเลข การรับงานต่อปีนะ turnover เนี่ยจะเพิ่มมากขึ้น นะครับจากเดิมอาจจะเป็น ถึง 4,000 ถึง 5,000 ล้านนะครับที่เราคาดการไว้นะครับ
อืมครับผม เดี๋ยวว่าเราจะรับงานสามารถแบบว่ารับงานได้มากขึ้นจาก 3,000 ล้านขยับมาเป็น 4-5,000 ล้าน
ครับครับ
นะฮะแล้วมีส่วนอื่นอีกไหมครับคุณชวลิตครับในจุดนี้ฮะ
ครับ มีอะไรนะครับ
มีส่วนอื่นอีกไหมครับที่แบบว่าเฮ้ยว่าเป้าหมายที่ว่าเราอนาคตเราที่วางเอาไว้นอกจากการของการรับงานที่แบบว่าเพิ่มมากขึ้นตรงจุดนี้ครับ
คือเรามีแผนเดิมว่าเรา จะไปรับงานในประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างเช่นในพม่านะครับแล้วก็ในลาวแล้วก็ในเขมรนะครับตอนนี้เนี่ยเนื่องจากโควิดเนี่ยทำให้เราชะลอไปนิดนึงเรื่องการ
อืม
ส่งคนเข้าไปแต่ว่างานยังทำอยู่โดยเฉพาะที่เขมรเรายังทำงานอยู่ยังส่งเครื่องจักรเข้าไปได้แต่คนที่อาจจะช้านิดต้องใช้คน local นะฮะ ครับทีนี้เมื่อโควิดจบแล้วเนี่ยผมคิดว่างานที่ลาวและพม่าก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะที่ประเทศพม่าซึ่ง
อืม
ต้องการกระแสไฟค่อนข้างสูงเพราะว่าขาดเขาต้องการถึง 10,000 เมกะวัตต์แต่เขาที่ไปใช้จริงแค่ 3,000 เมกะวัตต์อันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่จะให้เราไปทำ hydro power ในพม่าได้ครับ
อืมแหม่พอพูดถึงแบบคุณชวลิตเล่นศัพท์เลยว่า hydro power hydro power ต้องแบบเป็นแบบว่าแบบตั้งทุนฟังรู้เรื่องมันคืออะไรครับ hydro power เนี่ยฮะ
hydro power ก็คือไฟฟ้าพลังน้ำนี่ครับ เขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำซึ่งมีหลายขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับที่เรามองอยู่เนี่ยในพม่าเนี่ยมันทุก
อ๋อ ครับผม
state เนี่ยมันมีงานที่เราสามารถจะเข้าไปนำเสนอได้นะครับ โดยอาจจะเริ่มจากโครงการขนาดเล็กขนาดกลางไปก่อนแล้วก็เป็นขนาดใหญ่นะครับ นะอันนี้เรามองเห็นร่องทางเรามีแนวทางอยู่แล้วครับ
อืมครับผมเรียกว่าตลาดพม่านี่เป็นตลาดที่แบบว่าแม่มหาศาลใช่ไหมที่แบบว่า RT แบบว่ามีโอกาสที่แบบเข้าไปได้งานตรงจุดนั้น
ครับครับอันนี้พม่าเป็นฐานเราอยู่แล้วเราไปเริ่มงานกับพม่าเมื่อ10 ปีที่แล้วเราทำงานอุโมงค์ให้กับ บริษัทชั้นนำของพม่าอยู่ 2-3 โครงการแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งทำงานซ่อมเจดีย์ที่รัฐมอญหรือชื่อเจดีย์ขยิกตะลันเพิ่งทำเสร็จไปนะครับ ผมเลยเชื่อมั่นว่าพม่าในอนาคตจะเป็นฐานใหญ่ของเราและเราก็ได้เปิด บริษัท ไลพม่าไลทลิงเมียนมาไว้แล้วนะครับ
อืมครับผมเรียกว่ารอโควิดจางวัคซีนมาเราก็พร้อมที่จะ บุกไปพม่าแบบว่าเต็มเต็มสูบเต็มตัวนะคุณชวลิตนะตรงจุดนี้ฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับครับ
ครับผมเอะสัดส่วนรายได้นะฮะเรียกว่าจากในประเทศกับต่างประเทศณปัจจุบันเนี่ยของ RT นี่เป็นยังไงครับ
ตอนนี้นะรายได้ในต่างประเทศลดลงน้อยลงเหลือประมาณ 5% นะเนื่องจากว่า เรามาเริ่มงานในเมืองไทยมากขึ้นนะครับในเมืองไทยมีโครงการหลายโครงการขึ้นนะครับในขณะเดียวกันงานในต่างประเทศโดยเฉพาะ ที่ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างเช่นลาวเนี่ยก็เริ่มจะลดลงจากเมื่อก่อนนะครับก็ทำให้เราต้องหันมาหาที่อื่นเราต้องย้ายฐานไปที่
ครับผม
โทษเมื่อก่อนที่เป็นระหว่างงานในไทยกับในลาวเราเนี่ยประมาณ 50-50 นะครับในช่วง
อืม
3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยงานในลาวลดลงแล้วก็เพิ่มงานในเมืองไทยแต่ว่าเรากำลังกลับไปที่พม่าเราจะเพิ่มงานที่พม่าครับแล้วก็งานที่เขมรตอนนี้รับงานที่เขมรที่อุโมงค์ ส่งน้ำของชลประทานของเขมรเรารับทำกับบริษัทครียองของเกาหลีเนี่ยเรารับอยู่ประมาณ200 ล้านครับ
อืมครับผมงานที่เขมรเองตลาดงานที่เขมรเองเนี่ยนะฮะมีปริมาณมีมูลค่าเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับคุณชวลิตครับ
เราเพิ่งเริ่มเข้าไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็คือเป็นการเริ่มเข้าไปในเขมรเป็นครั้งแรกเราเริ่มต้นที่200 ล้านแต่เราคาดว่าในโครงการนี้ยังมีงานที่ยังไม่ได้ประมูลนะในส่วนที่ต้องประมูลเพิ่มอีกแล้วเมื่อ ทั้งสัญญาเมื่อเข้าไปทำแล้วเราน่าจะมีประมาณ400 ล้านครับ
อืมครับผมน่าเรียกว่าวันนี้หุ้น RT ถือว่าเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เป็นวันแรกนะเรียกว่า
ถูกต้องครับ
นะก่อนหน้านี้หุ้น IPO หลายๆตัวก็ไม่ประสบความสำเร็จมากนะถือว่า RT นี้โดน ลูกหลงตรงจุดนี้นะฮะเรียกว่าตัวของ RT เองเราคุณชวลิตมองสถานการณ์ที่ราคาเราแบบเรียกว่าต่ำกว่าราคา IPO บาท92ตังค์นี้ยังไงครับ
คือเราก็มองว่าเราต้องให้โอกาสผู้นักลงทุนได้รู้จักเรานะครับเพราะว่านักลงทุนหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าไลฟ์เป็นใครและไม่รู้ว่าเราทำอะไรเท่าที่ควรแต่ว่านั้นก็เป็นเรื่องที่กลไกของตลาดนะครับเราก็คงไม่สามารถจะไปทำอะไรได้มากนักนะครับนอกจากตัวเราเองซึ่งเรามีพื้นฐานของการทำงานในหลายรูปแบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานอุโมงค์นะครับแล้วก็พื้นฐานของการทำกำไรที่เรามีอยู่จากผลประกอบการที่ผ่านมาโดยเฉพาะยิ่งเมื่อไตรมาสที่3ที่ผ่านมานี้ครับเราคาดว่าเราจะรักษาระดับได้ตามแผนที่เราวางไว้ในสิ้นปีนะครับ
ครับผมนะ
ประมาณนี้ครับ
ครับผมอยากให้ท่านคุณชวลิตมีอะไรฝากไปถึง
ครับ
นักลงทุนนะครับในส่วนของที่เขาแบบว่าแม่กำลังหาหุ้นที่ต้องบอกเลยว่า ที่มีพื้นฐาน ที่ดีที่จะต้องมีไว้ในพอร์ตการลงทุนตรงจุดนี้ครับ
ก็จริงๆเราอยากให้นักลงทุนรู้จักเรามากขึ้นและอยากให้นักลงทุนมั่นใจนะครับถ้านักลงทุนได้ไปเห็นงานเราในโครงการต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็ยินดีจะพาไปชมว่าเราทำงานอย่างไรนะครับเพื่อจะได้รู้จักเรามากขึ้นได้รู้จักว่างานเราเป็นอย่างไรและมองเห็นอนาคตว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับว่ามันจะสูงขึ้นจะเติบโตอย่างไรนะเพราะเนื่องจากว่าจะมีงานอุโมงค์เข้ามามากๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าอุโมงค์นี่ทำอย่างไรนะครับและธุรกิจนี้จะเป็นอย่างไรเราจะได้อธิบายให้ฟังได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับผมนะรายการสายตรงอินไซต์ต้องขอขอบคุณคุณชวลิตถนอมถิ่นมากนะที่มาให้สัมภาษณ์พิเศษในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือคุณชวลิตนะครับถนอมถิ่นนะครับประธานเจ้าที่บริหารนั่นเรียกว่าของ RT นั่นเองอยู่นี้ผมเชื่อว่านักทุนที่ นะคงได้รับทราบนะข้อมูลเกี่ยวกับตัวธุรกิจของ RT เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเรียกว่าราคานะตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นราคาที่ยังต่ำกว่าราคา IPO นะเรียกว่าถือว่าเป็นวันแรกของการเข้ามาซื้อขายนะเรียกว่า หนังของ RT ก็ต้องดูกันแบบว่ายาวๆนะเรียกว่าสุดท้ายนี่ต้องมาวัดกันตรงที่ปัจจัยพื้นฐานนั่นแหละตรงจุดนี้ผมเชื่อว่าเราได้ฟังเราได้เห็นอนาคตว่าเขากำลังจะทำอะไรตรงจุดนี้ไงก็ฝากหุ้น RT ไว้แล้วกันนะครับสำหรับรายการสายตรงอินไซต์ในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับผม